ครับผม
ฮะพี่ท็อปเหมือนหายไปสักพักหนึ่งเนาะไปทำอะไรมายังไงเอ่ยครับ
ครับ ไปถ่ายละครมาครับ
เออ
ก็ช่วงช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายละครค่อนข้างหนักมาก เพราะว่ามีชาติพยัคฆ์แล้วก็มีกุหลาบตัดเพชรอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยก่อนหน้ากุหลาบก็เป็นห้องหุ่นที่เราได้ดูกันไปแล้วเงี้ยพอดีละครมันซ้อนกันยาวมากๆครับ ก็เลยหายไปนานหน่อยครับ
กลัวไหมว่าแฟนๆแบบจะบ่นว่าคิดถึงเออไม่ค่อยเห็นมาออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่ได้กลัวนะครับ เพราะว่าคือเราก็ถ่ายละครเดี๋ยวละครเราก็จะทยอยออนและเชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะหายคิดถึงกันครับ
เสียดายไหมครับเพราะว่างานเม็ดเงินในงานอีเวนต์มันก็แบบหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เวลากับละคร
จะได้ เออเยอะอยู่
ก็เสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกันแต่ว่าหน้าที่เราเป็นเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็เราก็ต้องทำอาชีพนักแสดงถ่ายละครไปส่วนเรื่องอีเวนต์เนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าผลพลอยได้จากจากละครที่ที่เราเล่น ก็ถ้ามีโอกาสเราก็เราก็รับครับ
จริงๆมันเจียดเวลามาไม่ได้เลยเหรอครับมันคิวเต็มอะไรขนาด
คือผมผมผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วพอพอเราเราเป็นมันเราเป็นนักแสดงเราเรารับผิดชอบในในงานละครแล้วเนี่ยเราเราก็ควรจะทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ คือการเจียดมันมันก็ได้บ้างแต่ว่ามันก็มันก็เกรงใจนิดนึง เพราะว่าเราเป็นพระเอกเนี่ยซีนวันหนึ่งมันก็เกือบหมด ถ้าสมมติเราไม่อยู่เขาก็ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยมันกองมันก็จะช้าทุกอย่างมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้าสมมติเราออกมาเราได้ตังค์ก็จริงแต่ว่ากองเขาก็จะคิดยังไงอะไรเงี้ยก็ก็ต่างคนต่างความคิดครับ
จริงๆเราแบ่งเวลาชัดเจนไหมว่าเอออันนี้รับละครอันนี้รับอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
คือก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรครับ แต่ว่าเราก็จะคือ เขาเรียกว่าอยู่วงการเดียวกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน อะไรที่เราขอเราคุยกันได้ เราก็เราก็คุยกันอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้าเหมือนก็มีละครประกบน้องมิ้นได้ประกบกับนางเอกเบอร์ใหญ่เลยคราวนี้
ครับ
เออ
ครับเบอร์ใหญ่แล้วครับ
เออเป็นไงบ้างคะ
ดีใจจังครับ
รู้สึกไงบ้างเออ
<laughs> ดีใจจังครับ
รู้สึก เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับน้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับอย่างกับชลิดาก็สนิทกันอยู่แล้วฮะเราเคยร่วมงานกันมาเรื่องหนึ่งเรื่องเหนือเมฆมาแล้ว แล้วก็ก็สนิทกันดี เพราะฉะนั้นมาร่วมงานในเรื่องเนี้ย ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเอ่อจะค่อนข้างยากหน่อยเรื่องเรื่องลิเกมากกว่าอะไรเงี้ยฮะ
เออมีเกรงมีอะไรกันบ้างไหมคะในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ก็จับตามองด้วย
เอ่อก็ไม่ได้เกรงกันนะครับ เพราะว่าก็ก็เจอกันบ่อยพอสมควร แต่ว่าเวลาการแสดงการเข้าคู่กันจริงๆเนี่ยเรายังเรายังไม่เคยเล่น ก็เดี๋ยวต้องลองปรับจูนกันดู แต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ
เรากับน้องมิ้นนี่กดดันไหมคะเพราะว่าแต่ละเรื่องที่แบบน้องมิ้นเล่นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบว่ากระแสดีมาก
เหมือนน้อง
ฮะก็ไม่ได้กดดันอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะกดดันไปทำไม เราก็เราก็เจอหลาย ๆ เรื่องมาเยอะแล้วค่อนข้างเยอะแล้ว เราคิดว่าเราทำออกมาให้ดีที่สุดดีกว่าเอ่อส่วนมันจะออกมาดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยมันมันจริง ๆ แล้วเราเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละ เราได้แต่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ของน้องเขามีร้องลิเกของเรามี part ต้องร้องอะไรพวกนี้ด้วยไหมท็อป
มีมีครับมีครับมีฉากหนึ่งมีฉากหนึ่ง
อ้าวเป็นยังไง เออ
เป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ถ่าย
แต่ว่า
ยังไม่ได้
ยังยังยังคือคือเรื่องเนี้ยเพิ่งฟิตเราเพิ่ง fitting ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอะไรเงี้ยฮะยังไม่ได้เปิดกล้องอย่างเป็นทางการอะไรนะฮะ
แต่ก็อย่างมิ้นเขาก็เริ่มโดนกระแสแล้วอย่างเรากลัวโดนอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
โดนกระแสแล้วแบบว่าเออร้องไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับเพราะผมโดนแน่ๆผม
ๆเราทำใจไว้อยู่แล้ว
ผมไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับผมโดนแน่
คือทำใจไปเลย
เออ
ใจรอ
เออ
คือคืออย่างน้องมิ้นเนี่ยต้องต้องบอกว่าเขาเพิ่งไปเรียนมาสองครั้งเองใช่ไหมยังยังได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโหยเขายังมีเวลาเรียนอีกผมเชื่อว่าน้องมิ้นทำได้อยู่แล้ว
จากตัวเราเองกดดันไหมคะที่จะต้องมีบทบาทในการร้องอะไรอย่าง
ร้องลิเก
เฮ้ยผมไปขอเขาเลย
เงี้ย อ๋อ
ผมขอเขาเล่นเพราะว่าเรื่องนี้พอเป็นรักหลงโรงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นลิเกอ่ะแล้วเราจะได้เล่นไหมนะเราก็มาอ่านเรื่องย่อเฮ้ยเรามีได้เล่นฉากหนึ่งเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่า คืออย่างน้อยๆเนี่ยเราใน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 บทละครเนี่ยเราไม่ได้เล่นเก่งมากอยู่แล้วมันมันเป็นตามธรรมชาติอยู่ดีๆคนเราจะขึ้นมาเป็นพระเอกลิเกโดยที่ไม่มีทักษะอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องตามบทไป
ก็เดี๋ยวมีไปเรียนไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็ไปไปไปเรียน
แต่เชื่อว่าเชื่อว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมต้องการคือโอเคเราเขาอาจจะส่งเราไปเรียนเพื่อได้ศิลปะอีกอีกแขนงหนึ่งมาในตัวเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆเราได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรามีสิ่งเอ่อใหม่ๆให้ให้เราเสนอเอ่อคนดูดูอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ครับ
เต็มที่แน่นอนที่เต็มที่เนาะ
ครับผม